แบบนี้มันก็หดหู่นะ
ค่ะ
ครับในเรื่องของพฤติกรรมที่มันมีขึ้นจริงๆในสังคมนะครับแล้วก็เหมือนพูดให้ความเห็นว่าแบบก็เป็นเรื่องปกติก็ทำกันแต่ว่าเคสนี้อาจจะพลาดจนถึงขั้นเขาตาย
อืม
ก็มองไปแบบนั้นซึ่งจริงๆมันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับ
แล้วทำมากี่เคสแล้วปัญหา
อีก ถูกต้องอันนั้นก็คืออีกประเด็นที่ต้องสืบกันต่อนะมันจะมีเคสลักษณะแบบนี้ที่เข้าข่ายจากพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้หรือเปล่าด้วยอันนี้ก็ต้องตามกันต่อยังไม่หมดนะครับในเรื่องของความเห็นพอมันเรื่องมันแดงขึ้นมาเสร็จสรรพปุ๊บมันก็จะมีหลากหลายความคิดเห็นที่ออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ครับ
ค่ะ อืม
ก็เป็นสมาชิกวุฒิสภานะครับโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook บอกว่าหลักฐานชัดที่สุดที่ได้เคยเห็นแต่การตรวจสอบของหน่วยงานก็ยังอ้างว่ารอผลสอบสวนต้องชมและให้กำลังใจผู้ที่กล้าร้องเรียนแม้จะรู้เรื่องว่าเสี่ยงอย่างยิ่งตอนแรกที่เป็นข่าวก็ห่วงว่าเดี๋ยวเรื่องคงเงียบไปตำรวจที่ออกมาร้องเรียนคงถูกจัดการนี่ก็เป็นอีกมิติหนึ่งเนี่ยนะครับว่าคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้อาจจะถูกจัดการหรือเปล่าแต่เมื่อมีคลิปเผยแพร่ไปพร้อมกับรับรองการตายก็เลยแน่ใจว่าคงฝังกลบไม่ได้แน่นอนน่าเสียดายที่ยุทธศาสตร์ชาติและแผนปฏิรูปประเทศที่คุยว่าดีนักดีหนาไม่มีหัวข้อเรื่องการสร้างกระบวนการยุติธรรมที่ดี ขนาดมีการเขียนเรื่องของการปฏิรูปตำรวจในรัฐธรรมนูญยังชักเข้าชักออกสุดท้ายมีแต่เรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายไม่มีเรื่องของการสร้างระบบสอบสวนที่ยุติธรรมกับการตรวจสอบที่เป็นธรรมถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่ประเทศไทยต้องทำตามข้อกำหนดสากลพิธีศาลมินโนโซตาที่ว่าด้วยเรื่องการสอบสวนการตายที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐที่ต้องให้หน่วยงานกลางเป็นคนที่เข้าไปตรวจสอบไม่ใช่ปล่อยให้ต้นสังกัดเป็นผู้สอบซึ่งก็ควรรวมถึงกระบวนการสอบสวนการบาดเจ็บของผู้ร่วมการชุมนุมและเจ้าหน้าที่ทั้งสองเหตุการณ์ต้องการคนกลางที่ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาน่าเสียดายที่ไม่มีแนวทางปฏิรูปในเรื่องนี้เลยก็ให้ความเห็นในเรื่องนี้เอาไว้ครับ